หลังจากนั้นเราสามารถกลับไปทำงานสำคัญในการวิจัยเดส
we can get back to the important job of researching death.
อ้าว ชิบหายแล้วลงนี้เลยหูยนี่คุณผู้ชมวิวดีจัดเลย โอ้ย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  โอเคแล้วก็ไปหา มาเก็บของโอหอดูดาวภูเขาไฟเก่านะครับผมตรงนี้ เอ้ยเชี่ยนั่นไง เอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้โห เอ้ย เออ
My wife took my daughter back to the house
ภรรยาของผมพาลูกสาวกลับไปที่บ้านเพื่อเก็บของ
to collect some things for me.
บางอย่างให้ผม
And then they were caught in the void out.
และพวกเขาก็ติดอยู่ในเหตุการณ์วอยเอาโอ้โห
The city and the hospital were spared the worst.
เมื่อโรง พยาบาลรอดพ้นจากสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแต่คลื่นกระแทกทำให้
But the shockwave knocked out the power
ไฟฟ้าดับ โอ้โห
and my life support.
และระบบพยุงชีพของผม